โอ้ย นอนลุกขึ้นให้เจ้าไฟแม่ไฟใหม่เฮียนเขาบอกว่าว่าซั่นเอา
เขาอยู่ไสล่ะ
ว่าว่าจ้าจ้าอยู่
ดีมันบ่ใหม่บ้านหลังอื่นเนาะยายเนาะ
โอ้ยกันนั้นใหม่
บ้านเลขที่เท่าไหร่ยายนี่
จำว่าได้
ห่วย
โอ้ยก็นอนบ่ เนี่ยบ่หูจักจักผิดกันบ่ผิดแม่ก็บ่รู้
อืม
บ้านนี้นอนลุกขึ้นให้เจ้าไฟ หลานนั่นอีหนึ่งผันแลนออกมาแม่ไฟใหม่เฮียนเขาบอกว่าว่าซั่นเอา ก็เลยแลนมา มันอีหยังไปปลุกเขาแต่แม่เขาบังเขานอนในหันตีว่าซั่น
อืม
ปลุกเขาก็บ่รู้กันบ่เห็น แลนอ้อมอยู่บ้านนี่เอิ้นหมู่มาซอย
โอ้
กสิขาพ่อค่ะแม่ก็สิบ่ได้อยู่น้ำกันนั่น
ก่อนนั้นช่วงพี่ปอบกะสิขาบ พอเจ้าแม่นบ่ เออ ที่ตำรวจมาน่ะแม่นบ่